สวัสดีครับเพื่อนๆ จักรยานแม่บ้านคันนี้ผมติดมอเตอร์ไว้ทั้งสองด้าน ทำให้มันมีกำลัง 700 วัตต์เลยครับ โดยมีกล่อง control 2ตัวแยกกันควบคุมมอเตอร์ วันนี้ผมจะเอากล่อง 2 อันนี้ออก แล้วใส่เป็นกล่องเดียวให้เพื่อนๆดู เพื่อนบางคนอาจจะอยากติดมอเตอร์ 2 ตัวพร้อมกันตั้งแต่แรกเลยก็สั่งอุปกรณ์แยกกันมาได้เลยครับ แค่เลือกกล่องที่รองรับกับกำลังของมอเตอร์ทั้ง2ตัวก็ใช้ได้แล้วครับ กล่องที่ผมได้มาเป็นวัตต์สูงสุดแล้ว คือ 800 วัตต์ ผมก็จะติดไว้ใต้กล่องแบต จะได้ระบายความร้อนได้ดีกว่าที่อยู่ในกล่องแบต กล่องเดิมทั้ง2ตัวก็ขนาดเท่านี้ครับ ใช้ไฟ DC 36 โวลต์ 350 วัตต์ ถ้าไฟน้อยกว่า 31.5 โวลต์ กล่องก็จะไม่ทำงาน สายต่อที่จำเป็นจะมี 8 ขั้ว ส่วนกล่องใหม่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเท่าตัวเลย ขนาด 36 โวลต์ 800 วัตต์ ขั้วต่อมี 8 ขั้วเหมือนกันทุกอย่าง ต่อได้ทันทีไม่ยุ่งยากผมทำขั้วไฟออกเข้ามอเตอร์ด้วยข้อต่อ XT60 ไฟจะเดินได้ดีกว่า ไปเอาของเดิมออกกันครับ แบตตัวนี้แรงมาก จ่ายกระแสต่อเนื่องได้ 16 แอมป์ ดูสายจะยุ่งๆหน่อยเพราะตอนแรกผมใช้มอเตอร์แค่ชุดเดียว และผมมาเพิ่มเป็นมอเตอร์ 2 ตัวและมีการขนานระบบนิดหน่อย สายเลยเยอะ เราจะมาเจาะด้านใต้กล่องกัน เพื่อให้กล่อง control โผล่ออกมา นี่เป็นตำแหน่งที่เราจะต้องเจาะเอาออก และแต่งร่องประมาณอย่างนี้ แล้วก็เจาะรูสำหรับสายไฟเข้า ผมจะใส่จากข้างนอกเข้าไปจะง่ายกว่า โดยถอดฝาปิดหัวด้านนี้ออกก่อน ก็จะใส่ง่ายๆเลยครับ จะได้อย่างนี้ครับ ส่วนแผ่นฝานี้จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แค่หาแผ่นอะไรบางๆมาทับไว้ให้ดูดี ก็ใช้ได้แล้วครับ แต่แบบนี้ถ้าจะสอดสายขึ้นมาจะยากหน่อย ไอ้ขั้วที่เปลือยนี่ ผมต้องถอดมันออกก่อนไม่งั้น จะสอดไม่เข้าเลย แล้วก็มาใส่กลับคืนอย่างเดิม จริงๆตัดทิ้งไปเลยก็ได้ ถ้าเราคิดว่าจะไม่มีโอกาสใช้มันอีก อันนี้เป็นขั้วแบตเข้าต้องถอดออกด้วยโดยปลดเขี้ยวที่ล็อกออกก่อน อย่างเงี้ย แผ่นเพจนี่ทำให้สายสั้นลง ไม่ใส่น่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆ เหลืองดำนี่เป็นเบรก ที่เราจะให้มอเตอร์หยุดเมื่อเบรก สามสายนี่คันเร่ง ดำชมพูไฟหน้า แดงเหลืองไฟเบรก น้ำเงินชมพู สวิตช์กุญแจ และสุดท้าย แดงดำเส้นใหญ่นี่เป็นขั้วแบต นี่ก็เป็นสายพ่วงแบตแบบ2ก้อนของผม จะเอามาใช้เป็นตัวแยกจากกล่องเข้ามอเตอร์ทั้ง2ตัวก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็มาจัดสายให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนของเพื่อนๆฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Hiding by the baby.
Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.